ทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยบนแผ่นศิลา
เห็นบ่ครับมื้อนี้
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปตั้งจัดนิทรรศการทอดพระเนตรวิสัยข้อมูลโครงการปรับปรุงและดัดแปลงศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ได้มาจุดธูปครับ กับ ธูปไอ้ไข่นะครับ ได้ สามโตว
ซึ่งเป็นศูนย์การประชุมแห่งแรกของประเทศไทย
เป็นเลข ห้าห้าสี่ครับ
รัฐบาลจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่ ห้าสิบสาม ไร่ สิบห้าตารางวา
เป็นครั้งแรก ที่ผมได้มาจุดเนาะครับ
เป็นสถานที่จัดการประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและของความระหว่างประเทศเมื่อปี
ขอจากไข่ที่ก็ รักยมเนาะครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และใช้ประโยชน์ในกิจการอื่นๆ ซึ่งได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
นี่ครับ ตัวแรก อาจจะเป็น
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปี
ห้าห้าสี่ หรือ เป็น
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระศรีกาโย
สามห้าสี่ก็ได้เนาะครับ
และสมเด็จพระนางเจ้าเทวพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นี่ ผมได้จุด
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยเป็นชื่ออาคารศูนย์การประชุมแห่งชาติ
ขอ หวยจาก ไข่เนาะครับ ลองเบิ่งเอาเด
เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอ้กาสพระราชพิธีมหามงคล
อ นี่ครับ
เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
หวยเด็ด งวดประจำวันที่
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สิบหกตุลา
มีการปรับปรุงดัดแปลงอาคารศูนย์การประชุมให้ทันสมัย
สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะครับ
มีมาตรฐานระดับสากล
ก็ ได้มาสามโต
พร้อมทั้งมีการยกระดับอุตสาหกรรมไมซ์ของประเทศไทย
นะครับ จะเป็นเลข
ซึ่งเป็นธุรกิจบริการที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจการสร้างงานสร้างรายได้
ข้างบนอาจเป็นสามหรือเป็นห้าห้าสี่หรือจะเป็นสาม
และการกระจายรายได้ไปสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ห้าสี่ก็ได้เนาะ
สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่ผสมผสานกับความล้ำสมัยของเทคโนโลยีสากล
จังไดก็ขอฝาก
และน้อมนำพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สี่สุคนเนาะครับ
ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบรมชนกนาถ
ติดตามช่องเอ่อ ชีวิตไม่เคยขาดแคลนนะครับอยากให้พี่น้องติดตาม
และพระบรมราชชนนี รวมทั้งได้รับแรงบันดาลใจจากสนองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
นะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ด้วยเด้อพี่น้องเพิ่นได้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาใช้ในการสร้างสรรค์
นะครับ พี่น้องเพิ่นได้โชคได้ลาภนำไข่เนาะครับ
การออกแบบภายในศูนย์การประชุม แต่ละพื้นที่ของอาคารจะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์งดงาม
ขอ เพียงแค่นี้เนาะครับ
อาคารศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งใหม่
ขอให้ร่ำรวยสุผู้สุคน จาก
มีพื้นที่มากกว่าเดิม ห้า เท่า จาก หกหมื่นห้าพัน
ธูป
ตารางเมตร เป็นสามแสน
จุดขอนำ
ตารางเมตร
ไข่กับ
ใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างชั้นสูง
เอ่อรักยมเนาะครับ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานอาคารเขียว
ทุกคนขอให้ร่ำให้รวยด้วยครับ
ระบบรักษาความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล
ขอ
และยังเป็นสถานที่จัดงานประชุมการร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปค
เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ
สองพันยี่สิบสอง